หาวิธีจับไตข่าวปลอม เช็คให้ชัวร์ก่อนที่สิเชื่อพี่น้องฮู้บ่ในมือที่ข่าวปลอมบนโซเชียลรวดเร็วยิ่งกว่าจรวด ลองมาสังเกตหาคุณลักษณะของข่าวปลอม มีดังนี้ หนึ่ง พาดหัวข่าว ใส่ข้อความเร่งเร้า ดึงดูดความสนใจ หวังให้เกิดการตื่นตระหนก สอง เนื้อหามีการสะกดคำผิดหลายเกินปกติ สาม ใส่รูปภาพประกอบบ่ตรงกับข้อมูล สี่ ลิงก์ประกอบเนื้อหาสะกดบ่ถูกต้อง ขาดความน่าเชื่อถือ และห้ามีการโฆษณาสิ่งผิดกฎหมายบนหน้าเว็บไซต์ จำให้แม่นครับ สิได้แยกแยะได้ว่า อันใดข่าวจริง อันใดข่าวปลอม ให้ตัวเจ้าของมีภูมิคุ้มกันข่าวปลอมครับ ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทยร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขตสองกรมประชาสัมพันธ์